สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกสลาสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงหวายใส่กระดูกงัวเนาะหรือว่ายำหยวงงัวแหละมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุคนเด้อตลอดปีตลอดไปพี่น้องเฮงๆรวยๆบัดสุขุสุคนแหละเนาะมื้อนี้ก็สิมากินข้าวเที่ยงอยู่นะเนาะสิแกงหวายใส่กระดูกแหละปะไปเบิ่งไปชมกันเลยบัดนี้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นยำหยวงงัวแหละหรือว่าพวกอันนี้แหละนี่ ของเศษเขาเจ้าแหละเนาะ แบบเศษที่มันโมเมนต์ซีนนะพี่น้องมันแบบนี้ เป็นเอ็นเป็นหยังค่ะมันจะแซ่บมันออกมันๆไหนเป็นปากมันสินะ นี่เด้นี่ มันสิมันๆเนาะทางข้าวต้มไปเปิดสิมันแกงสกวายนี่แซ่บขนาดเฮาสิมาหั่นเลยเนาะบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็สิมาหั่นกันเลยเนาะ มันอาจสิหยาบๆเลยเด้อพี่น้อง หั่นพอดีคำ อ่อมเสียวายโอ้ยแซ่บหลายเด้อ ตอนนี้เรากำลังค้างน้ำไว้เนาะ จ้ามก็แซ่บได้นี่ค่ะเอือบดีๆแล้วก็จ้าม เห็ดจ้ามเอ็น เคียงก็สีดำๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เขาก็หั่นไปเรื่อยๆเนาะหั่นพอดีคำแหละ ตอนนี้เป็นหนังมัน เห็นมีคนจะเอาออกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหม้อต้มน้ำเนาะพี่น้องเขาสีนี่แหละต้มอันนี้ให้มันไปเปื่อยแล้วจังสิแกงเนาะ เขาก็จะใส่ลงไปเลยเนาะ ก็สิใส่บหลายไปเลยที่เหลือก็สิเอาไว้ต้มเปื่อย ต้มมันไปเปื่อยจิ้มแจ่วมันก็แซ่บ เพราะว่าอันนี้มันเป็นส่วนปากส่วนอิหยังมันค่ะเด็กอัน พวกเอ็น เศษหยังมัน ก็เจ้าลอกออกนะพี่น้อง มันสิมีความมันแล้วก็ความแซ่บอยู่ ต้มมันเปื่อยๆเราจะไปปอกหวายก่อนเนาะบัดนี้
ต้มบ่หวานมันขมบ่
ต้มและต้มตัวนี้ก่อนแล้วจึงต้มหวาย คันบ่ต้มก็ขมแล้วหวายต้องต้มให้มันจืดๆก่อนจังบ่ขม
มันเย็นน้ำ
ต้มเย็นน้ำมันเนาะเทื่อหนึ่งพี่น้องหลังจากที่เขาปอกแล้วเขาก็ พอดีตัวนี้มันเริ่มเปื่อยแล้วเขาก็สิปอกหวายแล้วเขาก็สิ หั่นหวายเป็นชิ้นเป็นชิ้นคล้ายๆดอกไม้นี่ก็สิมา ต้มบัดนี้เนาะถ้าขมแห้ง ซุมผู้ชายเพิ่นบ่มักปานใดมันขมโพด
แก่แล้วใช่ขาตัด
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหวายเนาะ หวายเขาก็สิมาปอก อันนี้คือ ปอกเรียบร้อย ปอกแล้วก็สิมาต้ม ต้มแล้วก็สิมาแกงใส่กระดูกโอ้ยแซ่บเถอะได้ แต่เก่าเขาบ่ได้ซื้อกินดอกหวายนั่นนี่ มีแต่กินหวายโคก เดี๋ยวนี้ก็จะซับขายเบิด ปอกหวาย ในระหว่างที่ต้มกระดูก ต้มเอ็น แข็งอะไรเนาะ แข็งโพด คือว่าแล้วเขากินลำมันได้นี่10,000เนี่ยบ่พอกิน 3 ยอด 7 ยอด ลมแห้งมาเนี่ย นี่พี่น้องยอดหวาย พี่น้องบางคนอาจจะเคยกินอยู่เนาะ แล้วก็มักกินพร้อม หอมหอมคือหวายโคกนี่แหละ
ทางเดียวแต่ว่า เป็นไทย
หวายโคกบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
สี่ห่อพันใหญ่
มันเบิดแหละ ดินบ่งามปลูกบ่ได้หวายอันนี้นะ ก็จะปลูกเอา คันดินคือบ้านไผ่ปลูกได้
งามบ่งามก็ปลูกได้เบิดแหละ
บ่ได้มันบ่เป็น พอหกซื่อๆหั้นเด้หาบ่เป็นหั้นเด้ หั้นเด้หักเลย สู่มือสู่วัน
เมื่อนั้นไปไล่แม่ กูไปไล่แม่อยู่หน้ากระเจ้ากูให้ขึ้น กูให้บักโดโด กูให้บักโดโดก็อีดุย เพิ่นลี่อยู่ข้างหน้า
ว่ามุมใด
หมูลี่อยู่ข้างหน้าแง่มกู
ย่านไหม
แม่อยู่หน้าเขาก็แล่นไปเห่าบักโดแล่นไปไล่ มันหาโต
ตอนนี้เขาก็ปอกแล้วเนาะพี่น้องโอ้ยไหวพี่น้องเอ้ย บางโตก็แข็งเป็นลำก็จะก็ยังตันมาขายคันโตนี่หาโตมันยังต่ำอยู่ค่ะโอเคอยู่เนาะโตใดมันเป็นลำค่ะโก้ยนี่ มัดหนึ่ง
เนาะเนาะ
มัดหนึ่งห้องบ่ได้เนาะ
หมัดสองหมัด
สองมัดได้นี่พี่น้องสองมัดเนาะแพงเติบอยู่เฮาสิมา หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้ป่ะเนี่ย แล้วก็สิต้มเนาะ ตอนนี้ก็เดือด แห้งแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่เปื่อยดอกเนาะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นวายแล้วเราสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆบ่แล้วเราจะไปหย่องยานางเนาะรัวไปยียานางใส่ รอให้ตัวนี้มันเปื่อยก็สิต้มวายก่อนเนาะกินข้าวเที่ยงคือสิแซ่บอยู่ดอกหิวข้าวแห้งๆ เดือดขนาดหม้อมันก็สีดำๆในเด้อเพราะมันเดือดแล้วมัน ผดรวมเดือดแล้วขึ้นมาเกิมแค่นี้เนาะ ตอนนี้เราก็สิมาต้มวายก่อนเนาะหลังจากที่ปรุงมันต้มหยำหยองยำหยองมาแล้วก็ต้มวายก่อนหยาบหยาบพี่น้องเอ้ยหยำหยองก็ได้ ชมเสือเลย อันนี้ก็สิเป็นเมนูที่สองเนาะวันนี้ตำหมักแตงแล้วก็ แกงวายพี่น้อง แตงเพาะเพิ่นปลูกไว้แหละเนาะนี่กำลังใหญ่ซำนี้เนาะแต่หมากก็บ่ค่อยจะงามปานใดดอก สองหมากเนาะตำเที่ยง ใส่ส้มมะขามแซ่บๆเลยมื้อนี้ ตอนนี้เขาก็ต้มไวน์แล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องแล้วก็นี่เลยเอาอันนี้ขึ้นมาข้างเนาะใส่ไวน์ลงไป เพิ่มน้ำอีกเนาะ บัดนี้เขาก็สิมาปรุงปกติว่าสิใส่ยานางเลยพี่น้อง พอดีหิวข้าวแห้งเลยบ่ได้ใส่เลยยานางก็ได้ ตอนนี้เขาก็ใส่ไวน์ลงไปแล้วเนาะ คนมันก่อน น้ำน้อยโพดบ่จัก เพื่ออยากสด แกงไวน์ใส่กระดูก ใส่หมัก พริกกับ เอาเบือลงไป โอ้ยลืมเก็บผักอีตู่เนาะ
เลี้ยงหัว
เออ มีอยู่สะ
คิดว่าต้นมะข้าวโพด ข้าวโพดกับอ้อย บ่ตอบข้อยแหน่ว่าค่าหิ้วมาเท่าใด 50 บาท แต่50 บาท 100ก็ดี
เกลือลงไป หลังจากที่เขาต้มเขาแป้งไว้เนี่ยเขาก็จะไป ตำแตงเนาะ เป็นนัว วัตถุท้ายเดี๋ยวจะใส่ปลาแดกพี่น้อง ให้มันเดือดไว้อยู่นี่เนาะ เพื่อกระดูกหรือว่าอันนี้มันจะได้เปื่อยนี่ ตอนนี้หม้อแกงวายเขาก็เดือดเต็มที่เนาะพี่น้องปลาแดกเขาก็ใส่ไปแล้วเนาะ แมงลักเขาก็ใส่ไปแล้วผักอีตู่เฮ้ยใส่ไปเลยนี่โอ้โตรอให้ มันเดือดได้ที่ อีกก่อนเนาะให้ น้ำยวงหรือว่ากระดูกมันเปื่อยก่อน ตอนนี้หมักแตงเขาก็ตำแล้วเนาะพี่น้องบริถ่ายเบิ่งตอนตำเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะตำหมักแตงแตงปลูกเองเนาะ ส่วนแกงวายเขาก็ยังผดอยู่หันแหละงาบลีรอ ตอนนี้ก็แกงวายเขาก็ ชุกเลยเนาะพี่น้องหรือว่าแล้วแหละเนาะ บ่ได้ใส่น้ำยานางเนาะปกติก็ต้องใส่แหละ เอ็นนี่กินบ่อยากได้ไปได้นี่ กินแต่วายไปก่อน หลายชั่วโมงเลยยังบ่เปื่อยอยู่ วายจนเปื่อยละ พึ่งว่งอยู่แล้ว ถอกน้ำลงเอาไว้สด มีซองเมนูหมดนี่ แกงวายกับตำมักแตงมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันมาเลยเที่ยงแล้วแหละตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ได้เวลากินแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนกินก่อน
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวแล้ว
ได้ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าว
เราเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขี้หนูมาจากอัน
บ่มีดอกขี้แมงวันเข้า ตอนนี้ทุกคนกำลังกิน หยาบอะไร
ยำบ่ได้ก็กินเลยนั่นแหละ
โอ้กลืนเลยมันก็ไปพึ่งในท้องแล้ว สงสัยอัน เอ็นเข่ามันฮะเด็ก ขนาดบังเหิงเนาะพอเนาะ
ทำเป็นเราเปื่อยแล้ว นั่นบางเพิ่ง ต้มมืดมืดเนาะ
มาหุงนะ
อืม
มาหุงพอมันเปื่อยแม่ง
แม่นใช่บ่
จับเอา
คือบ่บอกเฮาสักกินนี่
เปื่อยบอกว่า
เกี่ยวด้วยเหรอ ใส่มังหุงแล้วมันสิเปื่อย ยัง
เข้าแควข้างใน
<laughs> เสียงคองัวปะหล่องปองแป่ง
มาบ่
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องหรือกดสั่นกระดิ่งให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย